สวัสดีครับ วันนี้BALLTISTUTA พามาวิเคราะห์บอลประจำค่ำคืนวันศุกร์สีฟ้าอ้าขารับเงินครับ ชอบกดไลค์กดแชร์ติดตามคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันด้วยครับ ไปเริ่มกันเลยครับคู่แรกครับ เป็นบุนเดสลีกาเยอรมันครับดอร์ทมุนด์เปิดบ้านรับออฟเฟนไฮม์ครับเรทวันนี้ครับดอร์ทมุนด์เนี่ยต้องชนะ หนึ่ง ลูกครับเพื่อเจ้าครับสองลูกกินเต็มครับดอร์ทมุนด์อันดับห้าครับออฟเฟนไฮม์อันดับสี่ครับผลงานที่พบกันมาครับสิบนัดล่าสุดครับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ชนะสี่เสมอสามแพ้สามครับในสิบนัดนี้ครับครึ่งแรกเนี่ยมีสกอร์กันถึงแปดนัดครับส่วนเต็มเวลาครับยิงกันเกิน สองจุดห้า ลูกก็แปดนัดเหมือนกันครับสูงทางฝั่งของดอร์ทมุนด์ครับเอดินเตอร์ซิสครับเฮดโค้ชของดอร์ทมุนด์ครับมี list ลูกทีมบาดเจ็บอยู่สามรายครับเซบาสเตียงอาแลครับดอนเยลมาเรนก็มาเดลโมเร่ครับส่วนในรายของคาริมาเดยามี่ครับกับมามูดดาฮูดต้องรอเช็คความฟิตกันอีกครั้งครับเชื่อว่าอองโตนี่โมเดสครับจะได้ยืนค้ำหน้าเป้าเหมือนเดิมทางฮอฟเฟนไฮม์ครับของอังเดรไบรเตนไรเดอร์ครับกุนซือจะไม่มีรายชื่อของอีลาสเบบูครับเออร์มินบิชักซิสครับเบนยามินฮุบเนอร์แล้วก็ฟิลิปเพนเก้ครับเนื่องจากกอดคอกันเดี้ยงอยู่ส่วนในฝั่งของสตองลี่เอนโชกี้ครับการหลังฝรั่งเศสต้องรอเช็คฟิตอีกครั้งส่วนอังเดรครามาริชครับจะไม่พลาดการเป็นตัวจริงในนัดนี้ครับสองทีมเนี่ยครับออกสตาร์ทสี่เกมแรกครับนัดนี้นัดที่ห้านะครับของซีซั่นใหม่เนี่ยด้วยผลงานที่เหมือนกันครับชนะสามแพ้หนึ่งก็อยู่โซนหัวตารางด้วยกันทั้งคู่ครับสี่กับห้าโดยเจ้าบ้านอย่างเสือเหลืองดอร์ทมุนด์ครับอยู่อันดับห้าเนื่องจากยิงประตูได้น้อยกว่าครับทำให้ฮอฟเฟนไฮม์ครับอยู่อันดับสี่ของตารางครับแต่แต้มเท่ากันเนาะซึ่งเกมนี้ครับเรทมันเปิดออกมาดอร์ทมุนด์เนี่ยต้องชนะเกินหนึ่งลูกครับเพื่อจะได้เต็มครับพวกเขาครับเพิ่งจะทำตัวเองครับในเกมเหย้าก่อนหน้านี้ครับท่าทางจะอยากกู้ชื่อต่อหน้าแฟนๆให้ได้โดยเร็วครับแฟนๆเสื้อสีเหลืองกันครับเต็มสนามครับก็ถึงแม้ว่าฮอฟเฟนไฮม์กำลังร้อนแรงเหมือนกันนะครับแต่ช่วงปีหลังๆครับเจอดอร์ทมุนด์ทีไรครับสี่นัดหลังเนี่ยก็โดนอยู่เรื่อยครับไปไม่เป็นครับเกมนี้ก็คงจะเหมือนเดิมครับอยู่ที่ว่าเจ้าถิ่นจะมาไล่บี้ได้สองประตูตอนไหนครับต้องไปลุ้นกันอีกทีครับขอแค่ไม่โดนพอมองไว้ว่าก็อาจจะเป็น สอง หนึ่ง สอง สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง ครับก็เป็นไปได้ครับอยากให้มองสูงไว้ด้วยเพราะฉะนั้นครับขออยู่เชียร์ดอร์ทมุนด์ครับไม่ต้องลุ้นเยอะ